กาเมจารุเปคิริสิคละตะเตจันตลิเค วิมา เน ทีเประเทจะคาเมตลุนะคหาเนเคหะวัทุม หิเขเตภุมาจยัน ตุ เทวาชละทละวิสเมยักขะคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวละจะนางสาโทเมสุนัน ตุ ธรรมสนากาโลอายัมปทัน ตาธรรมสนากาโลอายัมปทัน ตาธรรมสนากาโลอายัมปทัน ตา นะโมนมัสการข้าพเจ้านายอนันต์นันทกูลเป็นพุทธศาสนิกชนผู้นับถือพระพุทธศาสนาปัจจุบันขณะนี้ข้าพเจ้าขอสมมุติตนเป็นพราหมณ์เพื่อกระทำหน้าที่กล่าวอัญเชิญองค์การบวงสรวงพิธีพุทธาภิเษกณสถานที่แห่งนี้วัดพระพุทธบาทเขานางนม ข้าพเจ้าขอนอบน้อมบูชาพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบโดยพระองค์เองทรงทำความดับทุกข์ให้แจ้งโดยพระปัญญาทรงสอนทั้งเทวดามารพรหมชนะที่พรามมนุษย์และหมู่สัตว์ให้รู้ตามด้วยอำนาจของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์จงมาเป็นเกราะเป็นที่พึ่งให้พ้นอบายพ้นจากทุกข์ทั้งปวงมีความสุขความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์ประสบแต่ความสำเร็จสมความปรารถนากับทุกทุกท่านณสถานที่แห่งนี้ทุกประการด้วยเทอญข้าพเจ้าขอนอบน้อมบูชาพระธรรมเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้บอกได้สอนได้สั่งไว้ดีแล้วผู้ศึกษาปฏิบัติกระทำตามจะรู้ได้ด้วยตนเองให้ผลได้ไม่จำกัดเวลาและสถานที่เป็นเกราะเป็นที่พึ่งให้พ้นอบายเป็นบรมมหามงคลอันประเสริฐเป็นสิ่งที่วิเศษยิ่งแก่เทวดามารพรหมชนะที่พราหมณ์มนุษย์และหมู่สัตว์ผู้ต้องการมงคลอันประเสริฐที่วิเศษยิ่งด้วยอำนาจแห่งพระธรรมจงบันดาลให้ทุกๆท่านณที่นี้รู้แจ้งในพระธรรมประสบกับสิ่งที่วิเศษยิ่งๆตลอดกาลนาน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 ด้วยเทอญข้าพเจ้าขอนอบน้อมกราบนมัสการพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดี กระทำตามพระธรรมวินัยคำสอนคำสั่งของพระพุทธเจ้าเป็นผู้รู้ธรรมและออกจากทุกข์แล้วควรแก่เคารพนับถือเทิดทูนต้อนรับกราบไหว้เป็นผู้ควรรับทักษิณาทานเป็นนาบุญของโลกด้วยอำนาจของพระสงฆ์จงมาเป็นเกราะเป็นที่พึ่งให้พ้นจากภัยทั้งหลายทั้งปวงสิ่งใดที่ไม่ดีขออย่าให้มีมาขอกันสารพัดทำคุณไสยทุกอย่างสารพัดเคราะห์สารพัดโศกสารพัดโรคสารพัดภัยสารพัดเสียจังไรแรงอุบาททั้งหลายอยู่ในที่รูปและนามอันมีอันตรายทุกภัยอยู่ภายใต้ภูมิภาคพื้นและอยู่บนพื้นภูมิภาคนี้ขอให้เสื่อมสูญหายมลายกายออกจากทุกท่านพร้อมทั้งเผ่าพงศ์บริวารและบริเวณเคหสถานอาคารบ้านเรือนที่อยู่อาศัยและสถานที่แห่งนี้ทุกประการด้วยเทอญข้าพเจ้า อาศัยอำนาจของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์จงบันดาลความปรารถนาดีของข้าพเจ้าเข้าสู่เหล่าจิตวิญญาณภูตผีปีศาจปอบเปรตสัตว์รักนาคทุกคนทันกุมพันอสูรยักษ์กินรีกินราเทวดานางฟ้ามารพรหมและวิญญาณทุกทุกดวงทั้งหมดทั้งสิ้นณที่นี้แม้ในจักรวาลนี้และในจักรวาลอื่นเป็นร้อยโกฏิจักรวาลก็ตามด้วยความปรารถนาที่ดีที่เป็นกุศล ของข้าจงสู่พวกเหล่าวิญญาณเหล่านั้นทุกภพทุกภูมิพวกเจ้าเหล่าวิญญาณทั้งหมดจงตั้งใจอธิษฐานอนุโมทนายินดีในบุญรับบุญของข้าเอาตามความปรารถนาและแปรเปลี่ยนบุญไปตามความต้องการของพวกเจ้าขอให้พวกเจ้าเหล่าวิญญาณทั้งหมดจงพร้อมกันอนุโมทนายินดีในบุญรับบุญของข้าได้เลยผู้ใดรับบุญของข้าได้จงอธิษฐานปรารถนาเอาเถิดผู้ใดรับบุญของข้าไม่ได้ข้าขออุทิศบุญนี้แก่ผู้ที่รับบุญของข้าไม่ได้ข้าสะสมบุญมานานอดีตชาติจนปัจจุบันข้าไม่เสียดายในบุญที่ได้ข้าที่ข้าได้สะสมมาข้าไม่อึดอัดที่เหล่าวิญญาณเอาบุญของข้าหมดข้าขอมอบบุญข้าให้แก่พวกเหล่าวิญญาณผู้ต้องการบุญตลอดเวลาขอพวกเจ้าเหล่าวิญญาณทั้งหมดจงเตรียมพร้อมอนุโมทนายินดีรับบุญของข้าได้ถ้าพวกเจ้าเหล่าวิญญาณทั้งหมดณบริเวณสถานที่แห่งนี้และที่อื่นๆเห็นแสงพลังคลื่นกระแสแห่งบุญของข้าหรือของผู้อื่นทุกทุกท่านณที่นี้ให้พวกเจ้าเหล่าวิญญาณทั้งหลายเร่งระลึกนึกคิดกันเอาเองว่าสาธุขอบุญที่เห็นนี้จงเป็นของข้าสาธุขอบุญที่เห็นนี้จงเป็นของข้าสาธุขอบุญที่เห็นนี้จงเป็นของข้าให้พวกเจ้าเร่งระลึกนึกคิด ไปเรื่อยๆจนกว่าพวกเจ้าจะพอใจด้วยอำนาจของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์จงบันดาลให้บุญของข้าพเจ้าให้หลั่งไหลออกตลอดเวลาไม่ต้องมีเวลาหยุดให้ถึงแก่เราจิตวิญญาณภูตผีปีศาจปอบเปรตสัตว์ลึกลับนาคคุดคนทัน คนทันกุมพัน อสูรเงือกยักษ์กินรีกินราเทวดานางฟ้ามารพรหมและวิญญาณ ที่ต้องการบุญตลอดไป เมื่อได้รับบุญจากข้า และของผู้อื่นทุกทุกท่านณที่นี้แล้วพวกเจ้าเหล่าวิญญาณทั้งหมดจงช่วยกันดูแลณสถานที่แห่งนี้ ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปและปกป้องคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายใดทุกประการ โอมอุกาสะข้าพเจ้าขอเป่าประกาศขอเชิญไท้เทวราชสุราลิศอันสิงสถิตในอมรแมนแดนสวรรค์ทุกแห่งห้องช่อชั้นสักคลัยเทพเจ้าเหล่าใดทรงศักดาเดชเป็นจอมเทวันสันตังเทเวศอเรืองฤทธิ์มีกมลสมาธิจิตสงัดสงบตั้งอยู่ในปัญจวรสัตบุรุษมีพระทัยไตรรัตน์อันประเสริฐสุดเป็นสรณะเครื่องกำจัดภัยไกลปัทวะวิบัติเหตุจัสถิตในทิศนิเวศภูมิมณฑลและเบื้องบนเวหานภาอากาศทั่วทุกแหล่งโลกธาตุจักรวาลนี้และจักรวาลอื่นผู้มีหทัยอันชุ่มชื่นคิดขนขวายในคุณธรรมทั้งหลายตลอดกาล ขออัญเชิญเหล่าพรหมเหล่าเทพเทวาทุกๆพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์มเหสวนมเหสัตว์อันสถิตณที่สำนักกนกวัดวิมานมาศเหนือยอดเขาสุเมรุราชบรมพิมานขอไทยเทเวศทั่วขอบเขตสกลจักรวาลทั้งพระอินทร์สามสิบสามพระองค์พระวิสุกรรมพระพรหมพระยมพระการท้าวจุลบาลทั้งสี่พระสยามเทวาธิราชพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระหลักเมืองพระการชัยศรีเจ้าพ่อเจตคุปเจ้าพ่อหอกองท้าวหิรัญพนาศูนย์พระภูมิเทวาพฤกษาเทวดาทั่วทุกราศีเทวากาพลุฤทธีเทวารักษาคงคาธรณี โอมทิพยานจารีพระบรมราชครูฤาษีพระฤาษีทั้งร้อยแปดตนพระพิชลุกันนักสิบทิยาพระภูมิทั้งเก้าพระองค์เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าพ่อเจ้าแม่พ่อปู่แม่ย่าท่านตาท่านยายพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเจ้าทะเลมหาสมุทรพญานาคราชเจ้าถ้ำเจ้าคูหาและเหล่าจิตวิญญาณทั้งหลายที่ได้เอ่ยพระนามแล้วก็ดีที่ไม่ได้เอ่ยพระนามก็ดีขออัญเชิญทุกๆพระองค์ทรงเสด็จจรลีลามาสโมสรสันนิบาตประชุมพร้อมกันแล้วทรงโปรดรับเครื่องสังเวยพีกรรมกุศลกรรมการใดบังเกิดบุญแล้วจิตน้อมนำมาตามความปรารถนาเนื่องด้วยมีผลไม้นานาชนิดขนมหวานสะอาดมากมายพร้อมด้วยน้ำใสบริสุทธิ์ล้วนแต่เลิศรสโอชาดอกไม้ธูปเทียนมาลัยได้น้อมนำถวายเครื่องวรามิตรบำบวงสรวงบวยสวงเทวสการรักษาโภชนาหารของมนุษย์อันบริสุทธิ์อุดมเลิศข้าบรรเจิดบรรจงถวาย มีสิ่งใดคลาดเกินหรือขาดไปบ้างขอทุกพระองค์ทรงอย่าสั่งซึ่งพระเมตตาจงโปรดพระกรุณาอภัยโทษทรงโปรดรับเครื่องเสวยพีกรรมสัพพะเหล่านี้ณการบัดนี้ด้วยเทอญ โอมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยสัมมาอรหังเปิดด้วยพุทธเจ้าองค์ปฐมบรมพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ผู้สำเร็จโลกสำเร็จธรรมทุกๆพระองค์ นอบน้อมกราบนมัสการพึ่งอาศัยพลังธรรมธาตุมหาบารมีมหาอำนาจของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์จงบันดาลเปิดพิธีพุทธาภิเษกณสถานที่แห่งนี้ณวัด พระพุทธบาทเขานมเขานางนมณสถานที่แห่งนี้ ให้เป็นมงคล บังเกิดผลสำเร็จสมตามความปรารถนา ทุกอย่างทุกประการ โอมจงบันดาลเปิดทิพยานจารี พระบารมีเหล่าพรหมเหล่าเทพเทวาทุกๆพระองค์ พระบรมครูปู่ฤาษีทุกๆพระองค์พรหมอากาศสี่ชั้นพรหมโสรสสิบหกชั้น สวรรค์หกชั้น พระจุฬามณี วิมานอนันตจักรวาลจักรภพจักรวาลจักรวาลแผ่นดินสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินเปิดทิพยานบารมีทั่วทุกพระองค์ครอบจักรวาลครูบาอาจารย์ผู้มีสัพพวิชาเด่นเป็นเอกทั้ง เสกเป่าเวทมนต์ดลคาถาด้วยอิทธิฤทธิ์อิทธิเดชแห่งฌานอย่างลงมาสู่ณสถานที่แห่งนี้พิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลต่างๆให้มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ อเนกอนันต์คุ้มครองป้องกัน ภัยพิบัติ ต่างๆอธิษฐานศรัทธาเชื่อมั่นปรารถนาไม่เสื่อมคลายมีไว้ติดตัวไม่กลัวจนจะค้าขายก็ดีมากมีเงินทองเพิ่มมูลพูนคูณทวีธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองตลอดกาลนาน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 ด้วยเทอญ และขออัญเชิญบูรพาจารย์